คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มื้อนี้น้ำเชียสิเปิดตัวเซียนใหม่เด้อค่ะ ย้ำอย่างเดียวคือว่าเลขล่างค่ะ เลขล่างต้องติดสองตัวนี้เพิ่นให้มาสองตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ตามสถิติของเพิ่นก็เข้ามาประมาณ10งวดแล้วตะกี้ไปอยู่ไสมาคือบ่ส่งให้เฮาเนาะ
แม่นอยู่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ
10งวดก็ยังดีเด้เฒ่า
ครับ
พ่อเจ้าสิซื้อเลขล่างคันสมมุติว่าเพิ่นปล่อยเป็นงวดหนึ่งงวดสองเฮาก็ซ่อมมันก่อนเนาะ
ครับ
งวดสามงวดสี่พี่น้องก็สินำก็สิรวยอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม เอาก่อนอื่นสิไปเบิ่งตัวเลขน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณ อาจารย์ธนากรเนาะ
ครับอาจารย์ธนากรนะครับผม
ค่ะ เพิ่นให้แต่เลขล่างเลขเด่นมีสองตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เลขมันมีเขามีหลุดค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะในคลิปนี้น้ำเชียร์ขอประกาศในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ประกาศถึงปูหรือว่าอาเซียนที่เพิ่นแม่นๆผู้หลักผู้ใหญ่
ครับผม
ค่ะน้ำเชี่ยขอเลขบนวิ่งตัวเดียว เนาะ
ครับ
ขอตัวเดียว ขอเป็นเลขบนเด้อค่ะท่านผู้ชม
สายบน
ค่ะคันน้ำเชี่ยได้ตัวเดียวสายบน แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ยังมีปูเมืองมหาอยู่ที่เถ่า
ปูเมืองมหา
ค่ะ
ครับ
ปูเมืองมหาบัดนี้กับแม่บุญเพิ่นหัวก็หลุดงวดเดียวนึง
ครับ
ค่ะ ปูเมืองมหาบน เพราะว่าอีหยังค่ะท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นสิถามว่า เป็นหยังน้ำเชี่ยถ้าได้เลขบนมาตัวเดียว น้ำเชี่ยสิพาถือเลขสามตัวตรงกับสามตัวโตด
อืม
อยากได้เด้อค่ะท่านผู้ชมบ่เอาสองตัวมาตัวบ่เอาสามตัวมาตัวบ่เอาเด่นสามตัวมาหนึ่งตัว ขอตัวเดียวนะเถอะ
ครับขอตัวเดียว
ค่ะ ขอตัวเดียวเท่านั้นสิพาพี่น้องรวยค่ะ ต่อไปน้ำเสียกะสิซื้อแบบนี้เนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเลขสูตรสามตัวแม่เพิ่นให้มาแตะทางเหนือแม่นบ่เถาะ
ครับผม
ค่ะในคลิปอาจารย์ธนากรน้ำเชี่ยขอเว้าเลขบนไปนำในเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำเชี่ยก็สิเฮ็ดเวลาให้มันได้8นาทีเนาะ
ครับผม
ค่ะ อัน เพิ่นซื้อสูตรมา เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาหลายอยู่เด้อค่ะ สูตรเลขบนเข้าตลอดชีวิต
อืม
เจ้าเชื่อบ่เถาะ
เชียร์เชียร์
<laughs> แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียก็เสีย
ใช้ได้ตลอดได้อครับผม
ค่ะ เพราะว่าอีหยังเพิ่นส่งเอกสารให้น้ำเสียก็เก็บไว้แม่เพิ่นว่า บอกพี่น้องเพิ่นแหน่ถ้าผู้ใดได้เด่นมาตัวเดียวบนเท่านั้น เลขสามตัว แต่ว่าน้ำเชี่ยเว้าอยู่นี่ก็สิมีพี่น้องเพิ่นรู้อยู่เพิ่นก็สิอาจสิได้มาคือกัน
ครับ
เพิ่นก็อาจสิได้ฟรีหรือว่าเพิ่นอาจสิได้ซื้อมาคือกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ขอขอบพระคุณแม่เนาะ
ค่ะน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณแม่
ครับผม
น้ำเชี่ยมานั่งไล่เบิ่ง แต่ว่าเจ้าของก็ดวงเนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้ยมีของดี มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นป้อนแนวดีๆให้ มันสมมุติว่าคันได้มาจั่งซี้เนาะเด่นตัวเดียวบน
ครับ
คือจั่งปู่เมืองมหานี่ก็ให้เฮาสองงวดแล้วเนาะแม่บุญก็ให้มาสองงวดแล้วเด่นบน
แมน ครับ คือจังงวดว่าหันปู่เมืองมหาเพิ่นให้แปดบ่
แม่น
พอน้ำเชี่ยไปเปิดเบิ่งที่ตำราแม่ให้มา
618
618เต็มๆเลยครับผม
<laughs> อันถ้าสิซื้อเลขสุดสามตัวนี่ การลงทุนนี่ได้กำไรล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ น้ำเชี่ยก็สิ ขอเลขเด่นบนตัวเดียวเด้อค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่มาบอกน้ำเชี่ยแน่ให้น้ำเชี่ยได้พาพี่น้องถืกแน่เลขสามตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ ลงทุนบ่หลายเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่าในนี้น้ำเชี่ยกับ บ่ทันได้เอาสามตัวให้เบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะแม่นว่าได้ตัวเด่นมาแต่ว่าน้ำเชี่ยรอ มีแม่บุญก็ได้แล้วเนาะ ค่ะ
แม่บุญก็ได้แล้ว ครับ
อย่ารำคาญเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำเชี่ยก็อธิบายบางเที่ยก็ ตะคูตะขะ แล้วก็ น้ำเชี่ยอยากให้พี่น้องได้ มักกะจัดขัดกะผ่านไปก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คิดว่าสิถูกอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชม ขอบนตัวเดียว ตัวเดียวเด้อค่ะ แม่นๆ ตอนนี้ข่อยก็รอปู่สมอยู่เด้
ปู่สมครับ
กับปู่จินเด้ ปู่จินที่ เพิ่นสิให้ เลขวิ่งมาเห็นไหม
ครับ สายบนนั่นบ่น้ำเชี่ย
สายบน
เพื่อความมั่นใจเนาะว่าเลขชนกันแล้ว
ค่ะ
ก็จะได้มั่นใจว่า
ค่ะ
ตัวเดียวบนนี่ต้องเป็นตัวใดครับผม
ค่ะ เอาเว้าหลายแล้ว เฮ้ย
<laughs>
เพิ่นอยากกินข้าวแล้วบาดนี้
ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อครับผม
ไปเบิ่งเลขอาจารย์ธนากรกัน น้ำเสียก็ขอเลข วิ่งบนตัวเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็มีในใจอยู่นำปู่เมืองมหาเนาะเถาะ
ครับ ก็เอาไว้หลายๆท่านมา พิจารณาใส่กันครับผม ขอเรียนเชิญ
แม่นอยู่บัดนี้น้ำเชียสิซื้อแบบใหม่แล้วเด้อบัดนี้ค่ะ โอ้แม่เพิ่นว่าจังซี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเลข3ตัวที่เพิ่นให้เพิ่นซื้อสูตรมานี่ค่ะ เพิ่นว่าแม่บ่เคยมีเฮียนแม่มีเฮียนได้อยู่ได้กินนำเลข3ตัวนี่ขอให้มีตัว วิ่งบนตัวเดียวจบบ่เว้าหยังหลายเลย
ครับ
เสียคักแล้วเนาะ ค่ะ เอาค่ะไปเบิ่งเลขกันเลยค่ะ ค่ะอาจารย์ธนากรเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้7กับ8มาลางเด้อค่ะ มา1ตัว ตามเดี๋ยวน้ำเสียสิเอาสถิติให้เบิ่งเด้อค่ะสิลงให้เบิ่งพร้อมเนาะ
ครับผม
ค่ะ บ่นบ่กอดกัน
บ่กอดกันมาอั่นบ่
แม่น แต่ว่ามันอีหยังมันก็บ่แน่นอนเนาะ
ครับแต่ว่าตามสถิติน้ำเชื่อไหลเบิ่งบ่กอดกันมา
แม่นที่ของเพิ่นที่มันเข้า10งวดขึ้น
78นี่ก็ เปอร์เซ็นต์หมดสิทธิ์ก็มีอยู่เด้อครับผม <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
78ตัวใดตัวหนึ่งต้องไปนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ เอา7กับ8เด้อค่ะท่านผู้ชม ต้องติดตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
ค่ะ
อันนี้ก็คือกันนะครับพี่น้องถ้ามี เซียนดับล่างเก่งๆก็มาตัดได้เนาะ
โอ้ยบ่เอาบ่เอาดับ
บ่เอาว่ามันจะย่านบ่ <laughs> เดี๋ยวตัดผิดตัวอีก
เลขดับนี่ย้านที่สุดเลย
7กับ8กับพิจารณาเบิ่งครับผมว่า
ค่ะ
กำลังอะไรแห้งกว่ากัน
แต่ว่าเฮาก็เว้าบ่ได้เนาะผู้เพิ่นมักเลขดับก็มี
แม่น
แต่ว่าน้ำเชื่อนี่ บ๊ายบายก่อนเด้อ <laughs> ลาบแล้วเพราะว่าเลขดับลาบตั้งแต่ อัน อิหยังก็เท่าที่ว่าเดือนเมษาปีที่แล้วออก70บ่
ครับ
อันหลวงลุงส่งมาให้น้ำเชียซื้อ70เด้อ
7 อืม
บ่มันดับโอ้ยค่ะท่านผู้ชมเลขออกมา70เลขวิ่งอาจารย์ธนากรกับ7กับ8เพิ่นว่ามาตัวหนึ่ง เพิ่นก็ว่าคันสิถามว่าเน้นตัวใด เพิ่นเน้นหมดแหมเนาะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เน้นหมดสุโตเนาะ
ครับ
ค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขมีเข้ามีหลุดคืองวดวังหันนี่ล่ะโอ้ทำเสียเส้นคักเลย ค่ะ ทายแต่บักหลานี่ล่ะ
อืม
หิวข้าวไปฮะ
หิวแล้วครับ
มื้อนี้บ่ฮ้อนดอกมื้อนี้บ่ฮ้อน
ลิ้นบ่ค่อยยาวปานใดบ่ฮ้อน
ป๊าดพระเอกดังดำ
อืม
งวดนี้จับเลขให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อบักหลาให้มันเข้า เช็ดน้ำตาออก เอา สำหรับคลิปนี้เพิ่นก็มางวดแรกเนาะ
ครับผม
ค่ะ เปิดตัวเลยค่ะ อาจารย์ธนากร งวดแรกเลขล่างเด่นต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง 7 กับ 8 เนาะ
ครับ
ค่ะ หาพระเอกนางเอกมาใส่เลยค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะ เงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จจงสำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube นำเชียร์ในงวดวันที่ 16 เมษา 6 ค่ะ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ